สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็ว่าจะพามาเบิ่งนะครับ คอกไก่ บ้าน โอ้เฮ็ดไว้หลังเฮียนครับ เบิ่งคอก
ไก่ไปใส่เบิด
โอ้พุ่นไก่น้อย ลูกดกแก่ลุงหนู แม่เดียวบ่นี่
โอ้เจ้าแม่ไหนเนี่ยมันร่วมแม่นปลา
<laughs> นี่คือลูกหลายแต่แต่ละ นี่ครับ
บ่มาเด้ ตัน
โอ้โห ลูกดกแต่ว่า เบิ่งครับมีฮอดกบบักฮุงกบบักฮุง
มันอิ่มมันกินหลายแล้วมัน
เป็ดสุดไหมบ่นี่ ใหญ่ไว้เลย
ของจานคือไปสิบตัว
โอ้
นี่ก็อยู่น้ำแม่นี่แล้ว
เป็นหยังเป็นบาร์เบอรี่ป่ะ
ไป
เอากิ้ง เอามาได้ยาโสป่ะนี่
โอ้ นี่พอเอา
พอ ฮะ
พอเอา
พอเอา
ฝากเอาเอง
โอ้ย
ฝากไอ้ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดตัว
ไก่ฟักป่ะ
เอ้ยอันยี่สิบเก้าตัว
เอาไก่ฟักดิ
สามแม่ บ่
<laughs> อันมีบ่เหลือหอดพุ่นดอก เดี๋ยวเพิ่ง
นี่จะเราโหงเนาะ
ลุงหนูเอาเอาไก่แม่ฟักบ่
ฝากสามแม่บาทขายของจานสิบตัว เหลืออยู่นี่ก็ตัวเหลืออยู่นี่ตายอันนี้ไม่ไหน
ไข่ได้มาแต่ไส หมูไข่หมูเก่าบ่
ไก่หมูนั่นแหละหมูที่เขาฟักไว้แล้ว
บ่ ไข่ไหม ไข่ไข่เป็ดเจ้า
นี่ไก่เป็นหมูเก่าแหละหมูฟัก
อ๋อหมูสุดนั่นนะ
เออ
โอ้
ไก่ยี่สิบกว่าตัว
เบิ่งคอก เฮ็ดง่ายๆ โอ้ อยู่ดี มันบ่มา <coughs> ตื่นบ่นี่ให้แล้วข่อยบุกเข้าไปเลย
กระบุมเลยเหรอ
<laughs> โอ้หลายหลายตัวใหญ่ นะจอบซองจอบซอง โอ้ หลายอยู่ครับพี่น้อง อืม นี่ห้างกับมีพุ่นกำลังหมอบ โอ้ นี่ครับโอ้งาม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  เป็น คอกไก่นะครับแบบบ้านๆนะครับอยู่กลางดง อยู่หลังเฮียนนี่อยู่กลางทงเลย นี่ครับข้างคอกไก่ก็มีนี่ กกบักฮุงวู้ สุดยอด นี่ครับวันนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับบรรยากาศ คอกไก่นะครับคอกไก่บ้าน ใหญ่ไว้นะครับเพราะมัน มีเดินให้มัน ย่างให้มันเคลียร์นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างหลังนี่กันให้มันออกมา โอ้มันเข้าไปอยู่ในป่าพุ่น ตืดตืด โอ้ฝั่งนี้เป็น เป็ดก็มีเป็นเป็ดปักกิ่งนะครับเนาะ เพิ่นไป ลุงเราไปขายของอยู่นั่นพาเบิ่ง อยู่นี่จะเข้า ข้างหลังเป็นป่าเลยครับ โอ้นี่พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ สีแดง สีส้ม โตบักใหญ่ วางสามโลกว่า แต่ละ พามาเบิ่งเป็ด ใส่ใส่ใส่ โอ้ไปแล้ว <laughs> ตื่นครับมันตื่น ครับผม นี่ก็ วันนี้ก็พามาเบิ่งซ้ำนี่นะครับเป็นคอกไก่นะครับ คอกไก่บ้านอ่า ของลุงนะครับที่เป็นขาย ขายของอยู่บ้านแล้วก็หลังบ้านมันก็เฮ็ดเป็นคอกไก่นะครับเป็นเลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับเป็นคอกครับ ง่ายๆครับมีสังกะสี แอ้มข้างล่างนะครับเนาะข้างเทิงกับสังกะสีมุง เอาผาด ป้ายไวนิลนะครับมาปกอีกเทีหนึ่งนะครับ กันแดดกันฝนซ้ำนี่ก็พอแล้วครับ อยู่ได้ อืม นี่ก็เป็นวัง ให้ <coughs> ให้น้ำเป็ด ให้ <coughs> ให้น้ำเป็ด ให้อาหารเป็ดนะครับนั่น อืม พูดนั่นเห็นปะ ซูมเข้าไปบ่เห็นอีก มันมีไก่แม่อยู่หั่นครับกับ ลูกมัน ลูกหลายหลายสงสัยมันไข่ซ้อนกันครับ อันนี้ก็บ่แบบธรรมชาติเนาะ ไปเห็นบ่เห็นบ่ โอ้อันนี้ฝนกะลิ่น สิบกว่าโตครับน่าสิเป็นสองแม่เนาะ ไข่ทับกันแล้วมันก็ เบาะ ออกเอง โอ้แต่ว่าเป็ดแล้วงามดีเดี๋ยว เพิ่นไปขายของอยู่ เป็นตามาไงบ่น้อ นี่ครับ เห็นบ่ครับนั่นโตสีส้มๆนั่นใหญ่ๆน่ะ พ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม เดี๋ยวเบิ่งอีกหน่อยประมาณสามโลกว่านะครับ สามโลแปดสี่โลละอ้วนอ้วน ไก่เรามีแต่ตัวอ้วนอ้วน โอ้ ว่ามันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับเนาะ เพราะว่ามัน อยู่ใกล้ป่า มันก็ไปหากินปลวกนี่แหละครับ อาหารแกก็บ่ได้ให้อิหยังครับ เป็นข้าวปลายนี่เมื่อวานให้จั่งซี้เลย ครับผม สงสัยสิบ่มาง่ายเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ ผมนำเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปหน้าสิเป็นอิหยังก็อย่าลืมติดตามครับ ครับสำหรับมื้อนี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ โอ้บ่ได้ถ่ายซับ